ไฮโซหรูหราขนาดนี้ก็ต้องนี่แหละค่ะ True Villas Holiday
ครับ
นะคะและนี่คือผู้มีอุปการะคุณของเรา
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่
คุณหญิงสวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะ
พี่หญิงเจอตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เพิ่งได้คุยกัน
ใช่ ค่ะใช่
ใช่ไหมฮะ ที่นี่ใหญ่มาก
อืม
ใหญ่มากแต่ผมอย่างแรกที่ผมแปลกใจนะว่า True Villa ทำไม ทำไมมามาทำในแบบเหมือนกับเป็นแหล่งชุมชนนะเป็นชุมชนของคนภูเก็ตที่อยู่ที่เนี่ย ซึ่งตอนที่เราเข้ามา
ใช่
มันมันนิดหนึ่งที่ว่าเราขับมาปุ๊บเฮ้ยในนี้มันจะเป็น มีวิลล่าที่แบบมีสระว่ายน้ำเป็นอะไรให้เรามาซึ่งเออแล้วแต่ว่าเรารู้สึกว่า
เหมือนหมู่บ้านอ่ะเออ
มาอยู่ท่ามกลางหมู่บ้านของคนภูเก็ตทำไมมาทำอะไรตรงเนี้ยครับ
จริงๆแล้วตัวคอนเซปต์ของของ True Villas Holiday เนี่ยเราได้ไอเดียมาจากเหมือนกับเอ่อทางเอ่อเราไปเที่ยวที่บาหลีอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้ไปสัมผัสชีวิตของคนที่เป็น
อืม
local people ที่นั่นจริงๆ
อืม
แล้วทีเนี้ยเนี่ยเราเคยไปไปสำรวจที่บาหลีครั้งหนึ่งแล้วเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เขาก็ไม่ได้ไปสร้างหลายๆเอ่อเหมือนหลายห้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออครับ
แล้วแต่เขาก็สามารถที่จะแฝงความความสบายความหรูหราเนี่ยเข้าไปในชุมชนนั้นๆ พอออกจากตัววิลล่าของเขาเขาก็ยังได้สัมผัสความเป็นภูเก็ตความเป็น local people ได้ได้ลองในสิ่งที่แบบเป็นอาหารภูเก็ตอย่างเงี้ยค่ะไป
อืม
อืม
เจอชีวิตของคนภูเก็ตว่าเอ้ยคนที่เนี่ยเขามาทำอะไรกัน ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแขกของชาวต่างชาติหรือว่าแขกคนไทยเองก็ตามเนี่ยก็ก็ได้สัมผัสทั้งสองแบบได้ความสบายด้วยแต่พอออกมาก็ได้ได้
อืม
experience ได้ประสบการณ์กลับไปด้วยเหมือนกันค่ะอันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์หลักค่ะ
ครับ อืม
อืมซึ่งการมาทำแบบนี้เฟ้ยว่ามันก็ไม่ไม่ไม่รบกวนชุมชนที่เขาอยู่แบบดั้งเดิมถูกป่ะคะแล้วเราก็ได้แบบอรรถรสอีกหนึ่งวิถีชีวิตของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นบอกว่าที่นี่เนี่ยมีแบบเหมือนมีกฎเลยว่าเราจะไม่แบบรบกวนความเป็นส่วนตัวของผู้เข้าพักอืมคือยังไงคะ
ใช่ค่ะ เหมือนกับตอนที่เราตั้งใจจะทำที่นี่เนี่ยเรามองว่าการพักพักผ่อนเนี่ย
ครับ
คือเอ่อ ลูกค้าเองเนี่ยอยากที่จะมาใช้ชีวิตอยู่กับไม่ว่าจะเป็นคู่รัก
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเพื่อน
ครับ
ค่ะ
หรือว่าไม่ว่าจะเป็นครอบครัวนะคะ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นนโยบายหลักของเราเลยว่าในเมื่อเราทำ private pool villa มาแล้วปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เราจะมอบให้กับลูกค้านั่นก็คือความเป็นส่วนตัว
ค่ะ
แต่เราแต่เราก็ยังไม่ลืมในในการที่จะเอ่อให้การบริการกับลูกค้าก็คือเราก็เลยจะมีมือถือเครื่องหนึ่งที่ลูกค้าสามารถที่จะติดต่อเราได้ตลอดเวลาถ้าเกิดต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่เนี่ยทางเอ่อพนักงานของเราเนี่ยก็จะเข้ามา
อืม อืม
escort ลูกค้าในวิลล่าเลยนะคะหรือแม้แต่ตัวมือถือทำไมเราถึงเลือกเป็นมือถือแทนที่จะเป็นตัวของโทรศัพท์ที่
อืม
ใช่ใช่ใช่
บ้านเพราะว่าเวลาที่ลูกค้าออกไปข้างนอกไปใกล้ๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มีปัญหาอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะโทร
เออ อ๋อ
อ๋
แล้วก็
เออเจ๋ง
เออปรึกษากับเราได้เพราะคงไม่มีใครรู้ดีแล้วก็ช่วยลูกค้าได้มากที่สุดเท่ากับพนักงานที่เป็นคนพื้นที่ที่นี่
อ